โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผม วันนี้เรามีทริปพิเศษของเราคือเราจะไปออกรถคันใหม่ของค่ายยามาฮ่านะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาให้ทายว่าเป็นรถรุ่นอะไร สามวิ อ่า เราเฉลยได้ดีกว่า เราจะไปออก อาร์ เจ็ด กันนะครับผมเป็น อาร์ เจ็ด สีดำนะครับ เป็น สอง สูบ ซี พี โฟร์ ตอนนี้เราก็ขี่เบนหกร้อย ไอ ใช่ไหม เราก็เบื่อเบื่อสี่สูบแล้วอยากลอง สอง สูบบ้าง เราอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปออกที่ศูนย์ ยามาฮ่าลพบุรีนะครับผม ตอนนี้ก็จอดและเติมน้ำมันอยู่นะครับ มากับครอบครัวกับพ่อกับแม่ จากชัยภูมิไปลพบุรีน่าน่าจะประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าโลเกือบ สามร้อยไหม น่าจะประมาณนี้แหละ เราได้ศูนย์ที่ลพบุรีเพราะว่าเราทักศูนย์ยามาฮ่าที่ขอนแก่นกับโคราชไปแล้วเขาไม่ตอบเรานะครับ เราก็เลยได้ที่ศูนย์ลพบุรีแทน โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดินทางก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปถึงศูนย์แล้วเราจะถ่ายให้ดู ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลพบุรีกันแล้วนะครับผม อีกประมาณ สี่สิบ โลน่าจะเข้าตัวเมืองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถึงยามาฮ่าศูนย์ยามาฮ่าเมื่อไหร่เราจะถ่ายคลิปที่หน้าร้านให้ดูโอเค ไป ตึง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  โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงศูนย์ยามาฮ่าสิริชัยกันแล้วนะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับ เราเดินทางมาสี่ชั่วโมงเพราะว่าชัยภูมิน้ำท่วมหนักมากก็เลย เดินทางได้ล่าช้ามากๆ เดินทางสี่ชั่วโมงกับสองร้อยยี่สิบโลนี่ถือว่าช้า โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถกันเลยนะครับผมไป ครับดูแฟนผมบอกสิครับ ผมไปทำสัญญา อาร์ เจ็ด มา น่าน่าดูดูดูเขาไม่โอเคกับ อาร์ เจ็ด ผมอะ
ไม่สวยจริงๆอ่ะ
เอาเนี่ยคือถ้าซื้อมาผิดใจกันว่าซ่านเฮ้ย
ผิดใจ อาร์ สิบห้า ยังสวยกว่าเลยรถตำรวจยังดีกว่าเลย